สวัสดีเด้อค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานโตคือเก่าเด้อค่ะนะคะ รายงานโต YouTube คือเก่าเด้อค่ะนะคะมื้อนี้ก็มาคุยเรื่องน้องหลาคือเก่านะบ่มีหยังดอกพี่พลอยอะนะคะ มือมือหนึ่งคลิปคลิปหนึ่งมือมือหนึ่งนะจะมาคุยแต่เรื่องน้องหลานั่นแหละนะคะอ้าวก็เขาหน้าฮักดิ เขาเป็นตาหน้าฮักดิ เมื่อเช้านี้ก็ไลฟ์สดทาง Facebook โอ้ย ไปก็แม่ขาวนะคะเออแม่ขาวก็นั่งเป็นหมู่ห้องเพลงแก้วแก้วแก้วอยู่เออเพิ่นว่าเพิ่นแบบว่าเพิ่นก็ไปกับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ อ่าน้องเขาก็แบบว่าจังใดล่ะก็ไปกับผู้ใหญ่เพิ่นก็จึงแบบว่าจังใดล่ะเพิ่นก็แบบ ก็คุยกันนะเนาะกับแม่ขาวเพิ่นก็ฮักคือแม่ประมาณนี้เนาะนะคะ ประมาณนี้แม่ขาวเพิ่นก็น่าฮักนำน่ะแม่ขาวเพิ่นก็สอนที่น่ะเนาะบ่มีหยังค่ะมื้อนี้หยังพี่พลอยก็ว่าเอาคนดีก็ว่าคนดีแล้วนะน้องเขาน่าฮักก็ว่าน้องน่าฮักนั่นเนาะ เราวันที่สิบแปดนะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่ที่หกแล้วเอาวันนี้วันดีวันนี้วันดีนะคะบ๊ายบายนะคะช่วงเล็กๆนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันเด้อกันนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็พี่พลอยก็จะขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ที่เราความที่ใครโชคดีได้อย่างดีเราให้ฟังเนาะนะคะ แล้วก็วันที่สิบแปดค่ะอีกสองมือนะคะถือบัตรเขากลุ่มกันนี่ยังพี่พลอยถือเรียบร้อยแล้วเด้อนะคะ พี่พลอยไปรอในกลุ่มแล้วนะคะ พี่พลอยอยู่ตรงกลางเวทีเลยนะคะ ลำโพงซ้ายลำโพงขวานะคะ ใครที่เลือกเอาก็ได้เด้อแต่ว่าพี่พลอยอยู่ข้างหน้าแล้วล่ะนะคะ <laughs> ไปรอ <coughs> ไปรอแล้วนะคะ ไปรอในกลุ่มเรียบร้อยนะคะค่ะเพื่อนๆพี่ๆเนาะนะคะ โอ้ยนะมื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดคลิปว่าไปสิคุยเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็เรื่องน้องนี่ล่ะบ่มีหยังหรอก หมู่ก็ได้บ่จักว่าอีหยังปิ้งปังปิ้งปังทั้งไลน์แดทั้ง Messenger แดอีหยังก็บ่จักพี่พลอยพี่พลอยเอ้าไปเปิดเบิ่งโอ้ยมันก็ตายจากหัวเนาะเอามันเรื่องของเขาว่าสิเนาะ บ่ต้องไปยุ่งกับเขาดอกนะคะโตโฟกัสไปที่งานของน้องวันที่สิบแปดนี้คอยก็บอกคำนี้เนาะโทรไปอีกเด้อ้าวโทรคุยกับคุยกันเนาะเอาว่าเรียบร้อยหนึ่งพลอยก็เลยแบบว่า อ่าแล้วก็เลยแบบคุยกันเนาะแล้วก็เลยเข้าไปเบิ่งพี่พลอยพี่พลอย อ่า พี่พลอยไปเบิ่งอ่า ช่องอ่าผู้หญิงช่องผู้ชายอย่างเนี้ยตอนนี้นะก็ยุ้มหัวกันใหญ่เลยมัน <laughs> พลอยก็เลยบอกว่าใครเนาะอ๋อฮู้แล้วนะคะเขาก็เลยก็เลยเปิดอ่านเบิ่งเนาะเออโอ้อ๋อฮู้แล้วนะคะโอ้เขาด่ากันว่าซ่านว่าซั่นเด้นะคะเออนะคะไอช่องช่องผีเขาก็ด่าว่าแต่เราก็ช่องทั้งคุณน่ะช่องที่ว่าหน้าดำทั้งคุณน่ะเขาก็ด่ากันว่าแต่เด็กใครล่ะเออพลอยก็เลยนึกว่าอ๋อฮู้แล้วอ๋อฮู้แล้วที่น่ะเขาด่ากันก็ตัดกันนะคะกันนักร้องคนหนึ่งนะคะกันนักร้องคนหนึ่งผลประโยชน์กันนี่แหละนะคะผลประโยชน์เกิดบ่ลงโตกันนี่แหละนะคะต่างคนต่างก็ใส่กันนะคะ เอานักร้องมาผลประโยชน์ทั้งต้นทั้งตีบ่ลงโตเขาก็ใส่กันว่าแต่ด่ากันว่าแต่ประจานกันว่าแต่เด็กผู้ใดเนาะก็เลยเข้าไปเนาะก็เลยเข้าไปก็อยากยุ่งเรื่องเขาหน่อยนึงอ๋อพอได้ยินแล้วนะคะก้อยก็ออกมาพอไปได้ยินแล้วก้อยก็ออกมาโอ้โหแบบว่าว่าแบบนี้ สนุกปากนะคะอ่าขนาดเขาว่ากันนะก็ยังเอามาเปรียบเทียบเด้ ก็ยังมาเปรียบเทียบถึงน้องเด้อเอออีไหลมันก็อีกอย่างนึงเด้ว่าซั่นเด้อีไหลมันก็อีกอย่างนึงอีไหลมันตัวแปดกิโลแปดกิโลว่าซั่นเด้อ่าอันนั้นก็อีกอย่างนึงโอ้พี่พลอยก็เลยว่าโอ้เออบ่เอาเลยเว้ยคำพอเว้าคำนี้แล้วพลอยก็เลยออกมาเลยพลอยก็เลยไปฟังซื่อๆก็เลยออกมาเออขนาดมันทะเลาะกันแท้ๆนะมันมันหยุมหัวกันอยู่แท้ๆนะมันยังเอาอันยังเอาน้องไปเอ่ยอีกคำไหลคำไหลคำไหลมันยังเอาอยู่นะคนมันเคยว่าเนาะนะคะโอ้พี่พลอยว่าเออนะคะเอาก็ตามเขาเรื่องของเขาว่าขนาดนักร้องยังบ่มาเลยกำลังเยอะก็จิปั้นก็จิปั้นเปิ้นนักร้องอีหยังกันบ่จักรู้บ่ก็จิปั้นนักร้องคนนึงนั่นล่ะคนนั้นน่ะคนเก่านั่นล่ะคนฟังนู่นนั่นล่ะนะคะปั้นแล้วก็จะมาตั้งไข่โป้งไข่เพลงเฮ็ดไข่โป้งไข่เพลงอีหยังบุว่าซั่นเด้ <laughs> เออเออก็บอกเออให้ก็เฮ็ดไปนึกในใจเนาะนึกอยู่ผู้เดียวได้บ่ได้เว้ากับไผเด้ให้ก็เฮ็ดไปนะคะในเมื่อเขาแบบว่าเขาเฮ็ดไปแต่ว่าเขาก็ยังด่าอีไหลอีไหลอยู่คำว่าอีไหลนะคะคำว่าด่าอีไหลอ่ะระวังเด้อนะจะสำเร็จนะคะ พวกคุณด่ากันอีไหลอีไหลนะคะอีไหลนะคะมันมันยังตัวแปดกิโลอยู่ว่าซั่นเด้อ้าวคำที่ว่าคุณว่าคำไหลคำไหลน่ะว่าอีไหลอีไหลน่ะระวังเถอะว่าคุณจะสำเร็จกันบ่อ้าวเฮ็ดกันไปโทษนะคะตอนนี้กำลังแบบสุมหัวกันกำลังอยู่ว่าโอ้สิตั้งค่ายเพลงได้เดี๋ยวนักร้องมาอ่ามาขึ้นวงนู่นวงนี้มาเซ็นสัญญาอ้าวคุณมาเฮ็ดก็ตามสบายคุณจะเอาใครมาขึ้นวงไหนมันก็เรื่องของคุณนะคะบ่ได้ว่ากันแต่อย่าเอาน้องไปเอ่ยเนี่ยปานนั้นยังเอ่ยว่าอีไหลอีไหลมันตัวแปดกิโลอย่างมันยังเอาไปเว้าอยู่อีกโอ้ยนะ บ่เข้าใจคือกันนะคะมันก็ยังเอาไปเว้าอยู่มันก็ยังเอาไปว่าพอเห็นแล้วนะคะโอ้คอมเมนต์ด่ากันว่าซ่านนะคะคอมเมนต์ด่ากันนะคุณอหย่างนะเอิ้นอหย่างนะที่ว่าสามสี่คนน่ะจะติมยานะด่ากันว่าซ่านนะคะด่ากันโอ้ยเสียงเจ้าเจ้าเจ้าประจานเลยนะนะคะนี่แหละนะคะบอบริวากันเด้อบาปกรรมมันมีจริงไอ้พวกเจ้าน่ะเคยด่าอีไหลอีไหลอีไหลมาจังไหนจังไหนน่ะเอาเจ้าที่ว่าแบบมาปั้นนักร้องใหม่สักคนหนึ่งอะนะมาปั้นเขาบอกว่าจะเปิดพากันพากันหุ้นเงินจะเปิดค่ายเพลงมาแต่เองก็ว่านะเองก็ว่ากันดอกนะคะไอ้มูก็เว่าเขาจะเปิดค่ายเพลงกันก็อย่างนักร้องคนนี้มากบอกว่าเออเราก็เราก็เราก็ถามกันว่าเนี่ยที่ตั้งค่ายเพลงมีนักร้องสักคนยังยังไม่มีนักร้องสักคนเลยจะว่าที่ตั้งค่ายเพลงเหมือน แล้วก็บอกว่าก็จะเอานักร้องคนนั้นมานะคะเพราะว่าเขามีคุณภาพนะคะอีไหลมันบ่มีคุณคุณภาพอีไหลมันมีแต่ตัวว่าซั่นเด้เขาบอกจังซี่เด้ขนาดว่ายังไม่ได้เห็นอย่างสักอย่างเลยนะคะคิดเด้อจะว่าจะสำเร็จบ่มีทางนะคะคอยที่เบิ่งไปนะคะที่สำเร็จบ่นะคะอ้าวดีใจไล่สดกันว่าซ่านเจ้านักร้องมาปั้นว่าซั่นดีใจดีใจเอาขึ้นวงนู่นวงนี่สัญญาจักปีจักปีสามปีสี่ปีอหย่างก็บ่จักนะคะอ้าวเอาให้สำเร็จเด้อนะคะเดี๋ยวคอยสิคอยเบิ่งเด้อถ้าถ้าถ้าเจ้าหยุดด่า น้องหล้าแล้วคำหล้าแล้วก็บ่แน่นะคะ อ่าอาจจะสำเร็จ ถ้าเจ้ายังด่าอีไหลอยู่คำว่าอีไหลตะกี้นี่ด่ามาแล้วนะคะ อีไหลว่าแต่เลยนะอย่าคิดเลยว่าจะสำเร็จนะคะบ่มีทางมีแต่ลงคลองนะคะนะคะบ่มีทางสำเร็จนะคะ ไอ้พวกที่ว่าแบบจิตใจเจ้ามันบ่ดีนะคะ จิตใจบ่สงบนะคะ จิตใจบ่สงบนะคะ คนเลือกเพื่อเอิ้นเนี่ยพวกทุ่มเจ้านะหวังผลประโยชน์เอานักร้องมากก็คือว่าผลประโยชน์อยู่แล้วนะคะ พวกเขาบ่มีผลประโยชน์กันเด้อนะคะอ่าพวกเขามีแต่ว่าช่วยน้องอย่างเดียวนะคะช่วยกันนิดๆน้อยๆบ่ได้ช่วยมากช่วยไม้แต่ใครก็มีหลายเขาก็ช่วยหลาย คนบ่มีเขาก็บ่ได้ช่วยตำนี้นะคะอ่านะคะ เราพวกเขานะคะที่คอยที่เบิ้งพวกเจ้านะคะ แต่ว่าถ้าเจ้าหยุดเราก็แล้วถ้าว่าหยุดนั้นยังว่าอีไหลอีไหลอีไหลอยู่อะลูกเตรียมลงคลองไปเถอะคอยที่คอยฟังเด้อนะคะ แม่หมูก็ได้กำลังว่าสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังตะกี้นี่เสียงปึ้งปังปิ้งปังทั้งไลน์ทั้งอ่าอีอีหยังกับบ่จักทั้งไลน์ทั้ง Messenger มาหาข่อยก็เปิดเบิ่งป๊าดนะคะบอกโอ้ยน้องว่ากูไปว่าว่าสิเฮ็ดคลิปอยู่เนาะนะคะก็เลยบ่ได้บ่ได้เรื่องได้คลิปพอดีเลย เลยมาได้คลิปนี้แหละนะคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอกนะคะมาเว้าสู่กันฟังคนที่ว่าด่าน้องนะคะ ที่เฮ็ดหยังบ่มีทางสำเร็จนะคะ คนที่ด่าน้องคิดว่าสิเฮ็ดอีหยังอยู่ณตอนนี้นะคะ อย่าหวังนะคะบ่สำเร็จค่ะนะคะ ขอบอกเด้อนะคะแล้วของงานของเราแล้ววันที่สิบแปดตื่นตัวกันหรือยังพี่พลอยตื่นแล้วเด้อนะคะพี่พลอยตื่นแล้วนะคะตื่นมาตื่นปีกันเด้อนะคะเดี๋ยวก็ไปเจอกันในกลุ่มเมื่อวันที่สิบแปดเนาะนะคะ ตอนนี้ทีมงานเขาก็เดินทางกันแล้วล่ะวันที่สิบเจ็ดนะคะ ทีมงานเขาตอนนี้นะหกเจ็ดหนึ่งพี่น็อตนะคะ ทัวงอกก็เดินทางไปแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันหน้างานเมื่ออื่นนะคะเมื่ออื่นเราที่มีเด็กโทนมีอย่างมีพวกเขามีแต่ความสนุกสนานแล้ววันที่สิบแปดกับงานใหญ่น้องรับเชิญนะคะไม่ต้องไปสนใจเด้อนะคะไอ้คนคนที่เอิ้นว่าอีไหลอีไหลนะคะกำลังจิปั้นนักร้องกำลังจิตั้งตั้งค่ายเพลงน่ะระวังเธอนะคะ ระวังเด้อนะคะที่ค่อยเบิ่งอยู่ดอกนะคะที่ค่อยเบิ่งอยู่นะคะ คนที่เว้าๆเด้อมันจะสำเร็จบ่หรือบ่สำเร็จมันอยู่ที่ปากนะคะ ถ้าปากบ่ดีก็ลงคลองค่ะ